เบลล่ากรี๊ดลั่น แอฟทักษอรลั่นมีความรักพร้อมเฉลยเองคือคนนี้ ถูกจับตามองสถานะหัวใจตอนนี้สำหรับแอฟทักษอรที่ถูกสงสัยว่าเอะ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  กำลังศึกษาดูใจกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้อง นนกุล หรือเปล่านะ ต่างมีโมเมนต์น่ารักๆให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆ ตอกย้ำความฟินยิ่งทำให้คิดไปไกล ล่าสุดเพจแอดโพลีพลัสยาร์ไห่ได้เผยคลิปน่ารักๆระหว่างเบลล่ารานีกับแม่แอฟสนทนากันว่า เบลล่า คุณน้าอยู่ไปได้หรอไงคะในบ้านเมืองแบบนี้ผู้คนแบบนี้ แอฟ เพราะน้ามีความรักไงจ๊ะ งานนี้ทำสาวเบลล่าและทีมงานกรี๊ดลั่นสตูเลยจ้า โดยสาวแอฟก็รีบมาคอมเมนต์เสริมบอกทันทีค่ะว่า หมายถึงรักพุดตานไงคะ